สบายดีป้าลุงผมพอบซองน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ตอนเช้าๆน้องมอสเข้าครัว ครัว ครัวยังก็ครัวกับแป้งป้าลุงเอ้ย ครัวกับแป้งกินข้าวเช้า อืมหาคือได้ครัวกับแป้ง เมื่อคืนนี้น้องเหยียบไปเยี่ยงว่าอยากไปน้ำเพิ่นไปลงคลองเมื่อคืนนี้ น้องเยี่ยมน้องเวิร์กน้องมิวลงคลอง ว่าอยากไปน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไปบ่มีรถไปเลยบ่ได้ไปเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เพิ่นไป จงไว้ตามใส่บักหุ่งพร้อมบ่ลงไอ้กระแป้ง จะสิสุกหรือบ่ กระแป้งก็มีแต่ต้นน้อยๆ
พอลาดอยู่ที่กระแป้งนะ
ฮะ
พอลาดก็
ลาบกินบ่กระแป้งนะ
เฮ็ดบ่เป็น
ไผลาบกิน
เคยลาบกับแป้ง
<laughs> ลาบกระแป้งว่าซั่นพอน้องแทนว่าให้ลาบกระแป้ง กระแป้งก็ลาบบ่ เห็นแต่เขาไปเงี่ยงลงของ อยากกินฮะก็สิได้กินกับแป้งบ่ลง มื้อจนลงทุนดังไผเองบ่ลงไอ้ขวขวเอง
จ้างเรื่องก็จะไปเงี้ย
ความอยากกับแป้ง
แป้งนะ เดี๋ยวนี้
เมื่อคืนน้องอยากไปดึกเติบ
กินนั่นล่ะนะเด่นกิน ข้าว
เช้านี่เพิ่นไปหาหน่อไม้กับแม่บ่ลงไอ้บ่ได้อีก แท้หน่อไม้น้อยหนึ่ง มาก็เลยบ่มีแนวกินก็เลยขัวกับแป้ง ตำมักหุ่ง แม่มันสุกแล้วบ่นี่นะ เอามันแห้งบ่ หม้อใหม่แล้วเอาเห็ดแห้งนี่ แล้วก็
เอ๊ะอุ้ยหมอนะคะ
อันเอ้ยเอาออกนะก็ออกอย่างโหดแล้วนั่นนี่ สุกเรียบร้อยไปลุงเอ้ย เนี่ย คือนั่นมาแท้ เสพหน่อยก็พ่อมาแต่เอาดินมาลุงเอ้ยลืมบอกว่าลุง มื้อเช้านี่เพิ่นเป่าดินกับพ่อมื้อเช้านี่ไปไปกดเอาดินมาใส่เฮือนมาลุงเอ้ย ดินหัวดินมันจากเปียกเพิ่นเลยไปขึ้นเป่าดิน
ไปดิปลาลูก
มาแล้วพู คนแทนก้อยปูนถามาลุงเอ้ย คนแทนก้อยปูนมาลุงเอ้ย มันบ่
ที่คอมา
ฮะ
ยังตัดผมบ่ได้พี่น้อง
<laughs> เอฟ ซี คอมาว่าให้คนต้องแทนตัดผมบ่ ยังตัดบ่ได้เพิ่นว่า
มันเข้าหัวคือเก่า
<laughs>
เขาบ่แล้วเรือนหลังนี่
โอ้แล้วเพื่อดังนี้ว่าแล้วเพื่อต้องมอจังสิตัดผมบ่ลุงเอ้ย เด้พอพอน้องมอจะมาใส่ตัวนี้มันเปียกบ่ลุงเอ้ย มันเหยียบกับมันอันนั้น มันบ่หยังก็ลืมเลยมันบ่อยู่ มันเหลว เลยจะมาใส่ คันบ่ใส่เทพื้นบ่ได้แน่นอนบ่ลุงเอ้ย มาแล้วปะลุงไอ้พวก ม่วนบ่แซ่บ เตี้ยเตี้ยเตี้ยออก เอา
แกดินก็แสบน้อย
เป็นจังไดม่วนบ่แซ่บ
สวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุงอ่าสวัสดีป้าลุงว่าซั่น ไปแกดินก็แสบน้อย
เป็นจังไดเจ้าไปแก่ดินน้ำพ่อน่ะม่วนบ่ ม่วนม่วนหรือเมื่อย
เมื่อย
ฮะ เมื่อยจ้ะน่ะเจ้าก็เฮ็ดน้ำพ่ออยู่บ่ บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดพอเลย
อาจจะไปเฮ็ดหยังซะจะไปแล้วบ่เฮ็ดใส่พ่อ
พอเมื่อได้เลย
เออไปหาลิ้นแม่นว่า โอ้
แล้วพอเมื่อนะแล้วพอเมื่อนะว่าซั่น
ส่วนพ่อมาอีปะลุงไอ้เสือน้อยนี่ เตี้ยออกมา เตี้ยมาออกมาเร็ว ดินบ่พอว่าซะ
พอดีก็แสบน้อยแต่ว่าบ่มีบ่มีหลัวตัด
บ่มีหลัวเอาแต่จก
เอาจะจกได้ได้บ่ว่า
บ่มีหลัวเลยเอาแต่จกเพิ่นว่า
มาตอนนี้นะพ่อจ้ะ
ไปน้ำพอแต่เช้าๆบ่ได้ไปลงไอ้แสบนะ
เอาดินมาเป็นดินนะนะ
ดูขนาดตื่นก่อนน้ำมอดอีก ฮะ
ดินน่ะนะคล้ายๆดินโกน
ระวังตกเด้อ คุณน่ะปะลุงนางอย่างเก่าๆแสบนะ เปียกแต่เช้าๆเลยปะลุงในมือนี่
ไปแต่กระเช้าเปิดกันครับ
พอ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 
เรียบน้อยว่าไปนะพอเมื่อนะเมื่อเดียวท่าน
ส่วนพ่อมาอีก
เออแดดแล้วท่าน
อืม
อ๋ออันนี้
ใส่เกือบจะได้
แม่อยู่เฮือนนะสัแม่อยู่เฮือนนะ
อืม
ไม่เยอะแล้ว สวัสดีป้าลุงก่อนที่
สวัสดีปะลุงเร็ว
สวัสดีป้าลุงเขาอยากกินกินนมเหรอ มาลงใส่ อ่ะอ่ะ เออผู้
อีเขาแรกอย่างคนลงเพราะ
ฮะ
เขาแรกอย่างเอาลงดูซ
เอาลงก่อนอย่าลง
เอาลงเดี๋ยวนี้
เอ๊ะเห็นยังกินบาทนี่ทั้งเครื่องเงินครัว
ขัวอันนั้น ขัวกระเปะ
โอ้ ผมดูสิ
นึกว่าเพิ่นป้าหน่อไม้น้ำแม่เพิ่นได้
เจ๊เปิดแป้เลยนะพอ
เออ
เพิ่นน่ะ
อีน่ามีฮอดแม่อยู่บ่ลูก มีฮอดแม่อยู่บ่
ป้าตน้องเยี่ยมมาลุง
หืม
ป้าสิตามเบิดบ่นี่นะ ตอนเพ่นตามใหม่เด้อ ตามสกแป้ง
อันนี้อันนี้จะเฮ็ด ไม่ใช่เน็ตไม่ใช่เน็ต
ตอนนี้นะว่ายิ้วเขาแห้ง
ตอนบ่ไหว
พอแล้วพอแล้ว
ยิ้วเขาจะเจ็บท้องมาลุงไง ตอนมันสิบโมงแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวซ้ำ พอดีกินข้าวมื้อละสองเทื่อ แต่น้ำวัดเนี่ย
อย่าเฮ็ดเบียดแม่นะคะ
<laughs> มื้อละสี่เพิ่นน่ะ กินตลอด
ดีอย่าลิ้นนั่นนะ
โอ้ยกระปูสิดีบมือจะดีดอก
นี่นะ อืมกระปูสิในมือเจ้าบ่ลิ้นบ่ลิ้น
แซ่บแซ่บอ๋อใหญ่ใหญ่ปานนั้นลายอยู่ตำหู
เออก็แค่นั้นแหละ ซอยกันเฮ็ดลงให้เนี่ยยังได้กินไวๆฮะ
กุ้งนิดหน่อยโคตรน้าเลย โคตรน้า
เอามาแต่ใส่บักหุ่งนะ
นี่น้อยๆใจสิเต็มไป
อ่าต้นหนวดน้อยๆนะปะลุง
บ่ควรลง
โอ้งามอีหลิ เมนมอสกับเสบกำลังแกะกับแป้งใส่ตู้เย็นไว้ตามมาลูกเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ตามเด่นเลย
ตามเดี๋ยวนี้ สีตามสีเดี๋ยวนี้รถ โอ้
มันเหยียบหัวเสียเลยตามสกแป้งเหรอ
โอ้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวสิตามตอนเพลนเดี๋ยวถ้าเบิ่งวัดกินแม่นเดี๋ยวถ้าเบิ่งวัดตำมาลูกเอ้ย อืมตอบลุงน้องเยี่ยมกำลังสิตามตอนนี้น้องเยี่ยมลงมือตามแซ่บๆบ่ลุงสู่กิน
บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่ นี่ปลุงกับแป้งน้อยเฮา ตามใส่กับแป้งแต่แม่น่ะดองก่อนเนาะมาตำโอ้น้ำมันไหลอีหลีบ่ลุงเอ้ย อืมตัวไข่มันบ่เลยน้ำมันมัน ไข่บ่ น้องเยี่ยมเขา ลงมือตำบักหุ่งใส่กระแป้งสู่กินมื้อนี้ บักหุ่งกับ หวาน <laughs> เอา เอาแซ่บๆได้ นัวๆแล้ว
จังหน่อยสิเค็ม
ป้าตัวผงนัวคือกระโดดแท้นะ
โอ้สำนี่ ทำเป็นปอกทำเป็นป่าเว้ย
พริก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 
เพิ่นนะ
บัดเช้าจอยเห็ดเด้จ้ะ
ว้ายจะจ่อยกูเป็นนัว เอาเสร็จแล้วอีรีดพงนะยังบ่อิ่มเด้ คุณน่ะน้องมอสนะยังบ่อิ่ม โอ้
ไหนต้องปล่อยอ่ะ ต้องปล่อยเล่นกินน้ำปล่อย น้ำปล่อยมาแม่
โอ้ยน้ำมันลายอยู่หรอกแต่เด้อ
ซิมซิมดู
โอ้เอากระแป้งใส่ก่อน
เออ ลืมเอาอันใส่
อืมน้องเยี่ยมลืมอยู่เลย ตำไปตำมามันหมุน
ผักบัวราคาลงมาเก็บแน่
เป็นยังไงรสชาติเขาว่าแซ่บหลาย
อืม
ตอนนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี
แซ่บ